สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเต่าภูเขา Channel และผู้ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปของช่องเต่าภูเขา Channel ทุกๆท่านครับ ในคลิปนี้เราจะพาไปชม เขื่อนรูปทรงโค้ง ที่มีความยิ่งใหญ่อลังการเป็นอันดับเจ็ดของโลกที่ชื่อว่า เขื่อนภูมิพลครับ ผู้ที่คิดริเริ่มที่จะก่อสร้างเขื่อนภูมิพลปัจจุบันนี้นะครับคือหม่อมหลวงชูชาติ กำภู อธิบดีกรมชลประทานซึ่งได้เดินทางไปดูงาน ของ ชลประทานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา และก็ได้มีแนวคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะสร้างเขื่อนขนาดใหญ่บนแม่น้ำปิง และก็ได้นำแนวความคิดนี้ไปเสนอกับรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับ การอนุมัติก่อสร้าง ได้เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยใช้ชื่อว่าเขื่อนยันฮี การเวนคืนที่ดินเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และการก่อสร้างจริงๆเริ่มขึ้นที่ปี สองพันห้าร้อย ซึ่งปัจจุบันก็ หกสิบเจ็ด ปีพอดีครับ ต่อมาในรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้อัญเชิญพระปรมาภิไธยของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มาเป็นชื่อเขื่อน และตั้งชื่อว่าเขื่อนภูมิพลเมื่อเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครับ การก่อสร้างแล้วเสร็จและทำรัฐพิธีเปิดเขื่อนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ครับ เขื่อนได้สร้างปิดกั้นแม่น้ำปิงบริเวณเขาแก้วอำเภอสามเงา จังหวัดตากมีรัศมีความโค้ง สองร้อยห้าสิบ เมตร สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เมตร ยาว สี่ร้อยแปดสิบหก เมตรครับและมีความกว้างของสันเขื่อน หก เมตร ในตัวของอ่างเก็บน้ำสามารถรองรับน้ำได้สูงสุด หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งในยุคของรัฐบาลจอมพลป.ได้ตั้งรัฐวิสาหกิจขึ้นมาดูแลการก่อสร้างและบริหารโครงการชื่อว่าการไฟฟ้ายันฮีเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย และปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงมาเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน เขื่อนภูมิพลนะครับมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับหากท่าน ใดที่เข้ามาเยี่ยมชมและต้องการที่จะพักกางเต็นท์ที่เขื่อนภูมิพลนะครับเมื่อเข้าไป เจอป้อมใหญ่ตรงปากทางเข้านะครับติดต่อสอบถามได้นะครับก็จะมีจุดกางเต็นท์ให้บริการอยู่ที่ทางซ้ายมือ บริเวณใกล้กับเขื่อนแม่ปิงตอนล่าง ซึ่ง มี เจ้าที่คอยดูแลความปลอดภัย มีห้องน้ำห้องสุขาให้บริการ มีความปลอดภัยเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเต่าภูเขา Channel และ รับชม ความงามเขื่อนของพ่อเขื่อนภูมิพลครับ ขอบคุณมากครับ
Clear sky.